เอาละครับวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะฮะ ไปชมกันเลย เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ carry คุณภาพครับ STUART ฮะ มาถึงก็เจอกับเอลสูครับ ประเคนกระสุนมาหนึ่งดอกฮะแต่ดอกที่สองไม่โดนนะหลบได้ นี่เราก็สวนไปอะ อันนี้ก็เก็บเวลไปก่อนฮะ วันนี้เล่น safe safe อะ safe safe ค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ เอลสูน่าจะได้ปูไปฮะ ตอนนี้เราไม่เสี่ยงครับเราไม่เห็นฝั่งตรงข้ามครับมีแค่ตัวเดียว ไม่รู้ว่าจะโดนดักหรือเปล่า ป่าฝั่งตรงข้ามเป็นซิลฮะเราค่อนข้างแพ้ทางฮะ skill เป็นเวทฮะ จะหนีลำบากหน่อยฮะ ตอนนี้ก็ต้องทิ้งระยะห่างจากศัตรูก่อนฮะ support ฝั่งเราครับเป็นตีมี่ฮะ ส่วน support ฝั่งตรงข้ามเป็นแกล็กฮะ ด้าน mage ทีมเราเป็นไดเรกฮะฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นแฟลชฮะ ค่อนข้างจะเจอ mage สองตัวฮะแล้วก็ตัว poke ระยะไกลอย่างเอลสูฮะก็ค่อนข้างเข้าลำบากหน่อยฮะ ป่าทีมเราเป็นเฟนิกซ์ฮะลงไปช่วยหยานเก็บเรียวมะมาได้ฮะ ตอนนี้ก็รอทีมฮะว่าจะเข้าบวกตอนไหนฮะมี skill ulti แล้วฮะ พร้อม fight เหมือน mage ฝั่งเขาจะมาฮะเป็นแฟลชฮะโดดเข้ามาครับจังหวะนี้ตีมี่กด skill ไปฮะ น่าจะไม่ทันครับ แต่ hook โดนเอลสูฮะจังหวะนี้ยิงสวนไปฮะ ไม่โดนฮะตอนนี้ก็ต้องถอยกลับมาก่อนฮะ ตีมี่พยายามกด skill ครับจะเข้าไปครับจังหวะนี้เข้าไปหาเอลสูเรียบร้อยครับกด ulti ยิงสวนไปครับแต่เหมือนจะไม่ตายฮะ เลือดเหลือนิดเดียวพยายามจะซุมในป้อมครับจังหวะนี้เราโดดเข้าไปฮะ กด skill ยิงไปครับเรียบร้อยครับเก็บเอลสูมาได้ครับ flick ออกมาครับ แฟดเก็บมังกรนะตอนนี้ก็ต้องหนีก่อนนะน่าจะอยู่ใต้นี้นิดเดียวฮะ แต่เหมือนจะไล่ทีมเราตรงกลางครับเป็นไดเรกครับโดนเก็บไปฮะ ตอนนี้ก็เก็บเลือดฮะก็เก็บเลเวลรอ fight ต่อไปฮะ ตอนนี้เพื่อนจะขึ้นมาช่วยครับก็ยิงขี้ป่าไปก่อนนะ รอเพื่อน ฝั่งตรงข้ามเอลสูน่าจะเห็นตีมี่แล้วฮะตีมี่พยายามไล่ไปฮะ จังหวะนี้เฟนิกเราเข้าไปตามฮะ เฟนิก skill ไล่เข้าไปฮะกด ulti ฮะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือครับกด skill สองโดดเข้าไปครับยิง skill ครับเรียบร้อยครับเก็บมาได้ฮะแต่เหมือนว่าโดนป้อมตีตายไปฮะ กลับมาเข้าเลนก็เจอ fight ใหญ่ครับเป็นไดเรกแล้วก็ยานฮะพยายามไล่ตามแฟดฮะจังหวะนี้สวยฮะไดเรกเก็บไปฮะ แต่เราเสียยานฮะ ยิง skill เก็บแฟดไปฮะส่วนเราก็เก็บเอลสุต่อฮะ นี่ก็พยายามดัน creep จะเอาป้อมฮะ ตีมี่ลงไปช่วยเลนกลางครับก็ต้องคอยระวังซิลฮะ แวะมาแกะแถบฮะ แฟดมาพร้อมกับเอลสูจังหวะนี้ต้องหนีออกมาก่อนฮะ แฟด ulti น่าจะหลบได้ฮะเรียบร้อยฮะ รอดมาได้ฮะ ตีมี่เข้ามาช่วยครับ มาพร้อมกับไดเรกฮะตีมี่พยายามเข้าไป fight ฮะ นี่ก็ยิง skill ไปก่อนนะเอลสูพยายามต่อ skill ครับเราก็ยิงสวนนะ ยิงวาวบ่อยก็ต้องมีโดนบ้างนะฮะจังหวะนี้แฟดเข้ามาครับเจอ ulti ยิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับเก็บแฟดมาได้ มีซิลพยายามเข้ามา fight ช่วยฮะยิง skill สกัดไปฮะ ยานเก็บป้อมล่างไปเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้เผลอแป๊บเดียวครับเลี้ยวมากำลังไปตีป้อมสองกลางนะฮะไม่มีคนไปดูครับจังหวะนี้สัตว์ตีนแตกฮะไปคิวเร็วมาให้ได้ฮะ เราเสียป้อมกลางไปฮะ เฟนิกเข้าไปฮะจังหวะนี้กระโดดครับ เก็บเร็วมาไปฮะไดเรก ตอนนี้ก็ต้องมาดันกลางครับเอาป้อมคืนนะ
เปิดก่อนได้ปูด
ฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มีคนมากันกลางแล้ว น่าจะเก็บป้อมไปได้ฮะ มีเอลสุพยายามจะต่อ skill ปาฮะ เราก็ยิง skill ไล่ไปฮะเรียบร้อยครับเก็บป้อมกลางมาได้ นี่ก็แวะไปดูมังกรนะ ก็ต้องระวังซิลฮะแล้วก็แฟตฮะ สองตัวนี้ค่อนข้างลำบากฮะเวลาเราสู้ตอนนี้ก็มายิงป้อมนัดเดียวเรียบร้อยครับเก็บป้อมไปได้ฮะ แฟตหนีไปได้ฮะ เฟนิกลงไปเจอซิลฮะแต่จังหวะนี้เราต้องมายิง creep ไปก่อนฮะมีเรียวมามาเสริมครับเฟนิกเราโดนเก็บไปฮะ ฝั่งตรงข้ามพยายามจะเอามังกรครับแต่ว่ามาเยอะเกินนะจังหวะนี้โดนซิล skill ฮะกระโดดเข้าไปครับน่าจะไม่รอดแล้วถอยไม่ทันครับขอโทษฮะเพื่อน เพื่อนพยายามบอกถอยฮะ จังหวะนี้มีไดเรกฮะแล้วก็หยานแล้วก็ตีมี่ครับพยายามขึ้นไปกันป้อมด้านบน หยานไหลเข้าไปครับจังหวะนี้เก็บเลียวมะไปได้ฮะเรียบร้อยฮะ มีเอลสุฮะตีมี่วิ่งเข้าไปกดเรียบร้อยครับหยานเก็บ double kill ไปครับมีไดเรกคอย skill แต่ว่าโดนสวนข้างหลังฮะเป็นซิลฮะแล้วก็แกร็กฮะ จังหวะนี้เราเกิดมาด้านบนค่อนข้างจะรุนแรงครับแกร็กเก็บหยานไปฮะ ตีมี่ไม่น่าจะรอดฮะเพราะว่าน่าจะโดนลุมฮะ ไปช่วยไม่ทันครับเจอแกร็ก triple kill ไปฮะ ตอนนี้เราก็ต้องกลับมากันป้อมก่อนฮะ
ดู
มีแกร็กแล้วก็แฟดครับ
เกมนี้ชนะอยู่แหละ
เราก็ต้องยิง skill เคลียร์ creep ไปก่อนนะ เพื่อไม่ให้เขาเข้าป้อมง่ายๆฮะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ตอนนี้น่าจะไม่ไหวครับสองต่อหนึ่งฮะ ก็ยิงทิ้งระยะไปก่อนฮะไดเรกเข้ามาช่วยฮะจังหวะนี้ยิง skill ไปตามแฟดเข้ามา กด skill ใส่แกร็กครับ จังหวะนี้ไม่มีใครสนครับยิงเรื่อยๆฮะเรียบร้อยครับเก็บแฟดมาได้ฮะจังหวะนี้ไม่รอดฮะแกร็กโดนไดเรกเก็บไปฮะ shutdown ฮะ เจอเวทสองตัวฮะต้องออกมาเป็นไกอาครับ น่าจะมีประโยชน์กว่าได้เด้งเลือดด้วยและพร้อมกันเวทด้วยฮะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไดเรกเลือด low ฮะแต่ไม่ยอมกลับฮะ น่าจะยังรอ fight ช่วยเพื่อนนะ
เปิดโหมดแว้นแสนสนานพวกอย่างปั่นลั่นสุด
ค่อนข้างห้าวเป้งฮะ อันนี้ก็เคลียร์ creep ไปฮะ ฝั่งตรงข้ามหายฮะ ไดเรกกด skill ulti ครับเหมือนจะมีแฟดเข้ามาแต่ตีมี่พยายามไล่ไปฮะ
ๆนี่มันผู้เล่นพรสวรรค์ชัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ทุกคนมารวมกลางฮะ ตีมี่เข้าไปครับจังหวะนี้ยิง skill ช่วยฮะ กด ulti ใส่แกร็กฮะมีเอลซูเข้ามาป่วนครับตีมี่ต้องถอยทิ้งระยะมาก่อนฮะเพื่อนโดนเล่นข้างหลังฮะมีซิลฮะ จังหวะนี้ตีมี่พยายามไล่ซิลฮะเราก็ต้อง วิ่งอ้อมไปช่วยตีมี่ก่อนฮะ วิ่งไปเช็คฮะแล้วก็กลับมาช่วยเลนกลางต่อฮะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะพยายามเอา dark ฮะ ตอนนี้ก็ต้องทิ้งระยะฮะดูจังหวะฮะ
กำลังไป
พลาดคือจบฮะอันตรายมากฮะช่วงนี้ ตอนนี้ตีมี่เข้าไป fight กับแกร็กฮะ จังหวะนี้เรามาเก็บเอลสูกับแฟดฮะ เอลสูโดน skill ulti ไปยิงสวนครับน่าจะไม่รอดแล้วเก็บเอลสูมาได้แฟดตามเรามา skill หนึ่ง cooldown ครับยิงสวนกลับไปฮะ
เจ๋งแจ๋ว
เหมือนจะหนีไปฮะ มีซิลพยายามไล่ฮะแฟดเข้ามาตอนนี้ก็วิ่งหนีก่อนฮะ เวทสองตัวอันตรายมากฮะ กดจังหวะนี้กดเข้าแฟดครับเรียบร้อยครับเก็บแฟดมาได้ วิ่งตามไปช่วยเพื่อนฮะ ไดเรกโดนซิลเก็บไปฮะ จังหวะนี้เราให้หยานนำฮะ ก็รอจังหวะพี่หยานนะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะหนีไปฮะมาแกะแถบเอลสูก่อนนะ เผื่อจะมาเอา dark ครับเดี๋ยว เขาเห็นนะ ตอนนี้ก็มาช่วยตีมี่เคลียร์ creep ครับ กลับมาดันเลนกลางต่อฮะฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ได้เอา dark ฮะแต่เหมือนจะให้แกล็กมาลองเชิงดูฮะ จังหวะนี้แกล็กพยายามจะดึงฮะ หลบได้ครับดึงไดเรกโดนฮะแต่เหมือนว่าจะดูดครับแต่เรากด ulti สกัด ulti ของแกล็กได้ฮะ เก็บแกล็กมาได้จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะเอา dark อยู่ฮะ แต่เป็นซิลได้ dark ไปฮะ เรามาไม่ทันนะ skill ไม่แรงจังหวะนี้ตีมี่โดดเข้าไปครับพยายามเก็บเอลสุฮะ เราไล่ตามเลียวมะไปครับแต่เหมือนจะไม่ทันครับก็มาคอยแกะแถบก่อนนะ แล้วก็ถอยก่อนนะ มาช่วยตีมี่ตี creep ครับ
ศัตรูเรียก
เราให้ blue buff ตีมี่ไปฮะเพื่อจะได้ skill ได้เรื่อยๆฮะ น่าจะมีประโยชน์กว่าตอน fight อะ ด้านบนแฟดพยายามจะดันป้อมครับแต่เหมือนเฟนิกซ์เราเข้าไป fight กันอยู่ฮะจังหวะนี้น่าจะไม่ทันนะแฟดน่าจะหนีไปได้ฮะ ตอนนี้ก็มาเคลียร์ creep เลนล่างฮะ ฝั่งตรงข้ามปล่อย dark มาเลนล่างครับ แล้วก็พยายามจะดันตรงกลางครับ ตอนนี้ไดเรกพยายามสู้กับซิลอยู่ฮะ มีเฟนิกซ์ไปคอยช่วยเสริมฮะ ด้านบนเริ่มปะทะกันแล้วฮะแต่เราต้องรีบเคลียร์ dark แล้วก็ไปช่วยเพื่อนฮะ ไม่พลาดเหมือนกับตอนที่เลียวมามาตีป้อมแล้วฮะตอนนี้เราต้องคุมป้อมก่อนนะ แต่เหมือนว่าซิลเก็บเฟนิกซ์เราไปฮะ ตอนนี้เราก็มาแอบพุ่มครับซิลพยายามจะเข้ามาตีหยานครับจังหวะนี้โดดเข้าไปครับยิง skill ครับแต่ซิลหนีไปได้ครับแกรกพยายามไล่ตามเรามา หยานเข้าลึกเกินครับตามไม่ทันครับหยานแต่หยานเก็บซิลมาได้ครับจังหวะนี้แก๊กเข้าไปครับไม่ทันนะพี่หยานโดนแกรกเก็บไปฮะ ตอนนี้ก็พยายามจะเช็คพุ่มไปครับแต่เหมือนแกรกดึงเราครับเราวิ่งสวนนะ จังหวะนี้กด ulti ไล่ยิงต่อต่อครับไม่น่าจะรอดครับตีมี่เข้าไปไล่ตามครับ วิ่งใส่เรียบร้อยครับตีมี่เก็บไปครับเลียวมะพยายามจะ skill ต่อนะ ก็ทิ้งระยะมาก่อนนะให้ตีมี่คอยชนให้ ก็ลงมาเคลียร์ creep เลนล่างครับเหมือนแฟดจะพยายามเวทป่าฝั่งเราครับจังหวะนี้แฟด ulti ครับตอนนี้ flick หนีก่อนนะ ไม่งั้นโดน skill รวบครับค่อนข้างแรง ได้เลยเก็บแฟดไปได้ฮะด้านบนตอนนี้เฟนิกพยายามเข้าป่าไล่ตามเอลสูแต่เอลสู flick หนีครับมีเรียวมาเข้ามาจะฆ่าเฟนิกครับเราเก็บเรียวมามาได้ฮะ อ่าบางทีตอน fight พูดเร็วไปก็ลิ้นพันกันนะฮะ ยานพยายามไล่ตามแกครับเราคอยช่วยห่างๆครับมีเอลสูเข้ามาป่วนนะแต่เหมือนจะไม่ทำอะไรฮะ ยานโดนดึงเข้าไปครับตอนนี้เรามาแกะแถบครับ แกร็ก ulti ครับเราเข้าไป skill ช่วยครับจังหวะนี้ยิงเข้าไปครับเก็บแกร็กมาได้ครับแต่เหมือนจะโดนซิลไล่มาฮะ จังหวะนี้ยิงสู้เลยฮะนี่อัดซิลไปฮะเต็มๆครับแต่เหมือนเอลสูจะพยายามยิงต่อเราครับตอนนี้ ใครจะอยู่ก็อยู่ฮะไก่ปูฮะ กลับไปรีเลือดมาครับตีมีเข้าป้อมฝั่งตรงข้ามไปครับจะพยายามจะเก็บเรียวมาครับ จังหวะนี้โดนเอลสุแล้วก็แฟดพยายามเข้ามาป่วนฮะตีมีโดนเก็บไปครับจังหวะนี้ฟิกหนีก่อนฮะ ต้องยอมทิ้ง support ไปฮะไม่งั้นโดนเก็บคู่ฮะ ตีมีพยายามช่วยกันให้ฮะ เกมนี้ก็ต้องใช้จิตวิญญาณและจิตสัมผัสนะ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีการสื่อสารกันเท่าไหร่ฮะต่างคนต่างรู้ตำแหน่งและหน้าที่ของตัวเองว่าควรทำอะไรฮะ เราก็ต้องลองดูไปก่อนนะว่าแต่ละคนจังหวะนี้หยานเข้าสู้กับแฟดฮะกด ulti ยิงไปครับแฟดกด ulti พยายามจะหนีฮะ มีซิลเข้ามาครับกด ulti ใส่แล้วแต่เรายังไม่ตายครับจังหวะนี้แต่โดนปั่นจากครับกัดลิ้นตัวเองครับไม่รอดฮะ พี่ยานพยายามหนีฮะ ตอนนี้ก็พยายามล่อศัตรูออกหนีฮะ แต่แฟดเข้ามาครับเก็บหยานไปได้ฮะแต่เพื่อนเราพยายามจะเคลียร์ creep อะ น่าจะไปดัก dark กันฮะ ตีมีโดนแกลกดึงฮะ ด้านบนเป็นเฟนิกซ์สู้กับซิลอยู่ฮะไดเรก ulti ฮะจังหวะนี้ มัวสัวตัวเหลงครับพากไม่ทันเลยฮะ แกลกเก็บเฟนิกไปฮะตอนนี้ไดเรกโดนซิลแล้วก็แฟดไล่ตามครับพยายามจะคิวฮะ ได้แฟดมาก่อนจะโดนเอลสุเก็บไปฮะ ฝั่งเราเหลือแต่ตีมี่ฮะ น่าจะคอยกันป้อมให้ ตอนนี้เราก็เกิดมาพอดีฮะ ก็ตอนนี้ก็ต้องไปช่วยตีมี่กันป้อมฮะ เหมือนฝั่งตรงข้ามจะเล็ง dark ฮะ จังหวะนี้ต้องวิ่งไปเช็คกับตีมี่ฮะ สองต่อสี่ก็ต้องดูฮะ ฝั่งตรงข้ามมี ชักดึงไปฮะแต่เหมือนจะดึงไม่โดนฮะจังหวะนี้เข้าไปกลางวงไฟครับกด skill ยิงต่อไปครับตีมี่อยู่กลางวงไฟครับพยายามสู้กับแกร็กอยู่แกร็กดึงเราเข้าไปครับจังหวะนี้ยิงยิงต่อต่อฮะ เรียบร้อยครับเก็บแกร็กมาได้ฮะพยายามไล่ตามเอลสูครับแต่เอลสูมี flick ครับยิง skill ไปไม่โดนฮะ ตอนนี้ค่อนข้างได้เปรียบฮะซิลพยายามหนีฮะ จังหวะ fight เมื่อกี้ฮะตีมี่เราได้ dark มาพอดีฮะก็ถือว่าช่วยทีมได้ค่อนข้างมากเลยฮะ ตอนนี้ก็ต้องแยกกันดันนะตีมี่ไปดันข้างล่างครับเหมือนหยานจะเข้าไปช่วยตีมี่ฮะเราพยายามจะมาเก็บป้อมกลางแล้วก็เอลสูฮะแต่เหมือนตีมี่จะโดนแฟดเก็บไปฮะ เอลสูกับซิลพยายามจะคิวเราครับจังหวะนี้โดดเข้าไปยิง skill แต่หนีออกมาไม่ทันนะเฟนิกพยายามไล่ตามครับด้านล่างเป็นหยานแล้วก็ไดเรกเก็บแฟดไปได้ฮะช่วยกัน เฟนิกพยายามหนีออกมาครับแต่โดนเอลสูเก็บไปครับจังหวะนี้ไดเรกเข้า fight ต่อฮะ เจอกับซิลฮะ ไดเรกกด skill เข้าไปฮะจังหวะนี้โดนดึงเข้าไปครับโดนดูดครับแต่เหมือนจะ flick หนีออกมาได้ครับ แต่เหมือนว่าจะโดนเอลสุยิงไปฮะไม่รอดฮะ กลับมา set fight ใหม่ครับตีมีพยายามไล่ตามแค่ครับจังหวะนี้ยิง skill ไปครับโดนรูดไปฮะกด skill ยิง ulti ฮะ ตอนนี้ก็ยิงต่อไปเรื่อยๆครับแทบไม่มีคนสนใจครับจังหวะนี้ยิงฟรีครับ e-sport ฮะ เรียบร้อยครับไม่รอดฮะซิล โดนเก็บ double kill ไปฮะ ตอนนี้ก็มาเวทป่าฝั่งตรงข้ามรอ creep เข้าป้อมฮะ ตรงกลางเหมือนจะมีแฟดมาคอยกัน creep ครับเราลงมาดัน creep ล่างต่อฮะ ตอนนี้เลือกเป็นเกาะเกิดฮะน่าจะ พอยื้อ fight ได้ฮะ ยิง skill ต่อแฟดไปครับแฟดพยายามจะไล่ตามครับ ตอนนี้เราก็กด ulti แล้วก็โดดหนีออกมาครับแต่โดนสกัดไว้ฮะ นี่ก็มีตีมี่มาคอยช่วยแล้วก็เฟนิกพยายามจะฟาร์มป่าเวทป่าฝั่งตรงข้ามฮะ นี่ก็ยิง skill ต่อไปฮะแต่ไม่มีใครไปดันกลางฮะ ก็น่าจะเล็งป้อมล่างไปก่อนฮะ จังหวะนี้เอลสุพยายามจะซูมครับกด ulti เข้าป้อมป้อมไปครับเรียบร้อยครับไดเรกเก็บเอลสุมาได้ฮะ แบล็กพยายามดึงครับแต่ไม่โดน ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะเหลือสี่ฮะตอนนี้ก็รีบเก็บ creep แล้วก็จะดันป้อมกลางต่อฮะ จังหวะนี้แฟดเข้ามากลางวงไฟฮะพยายามจะหนีฮะ จังหวะนี้ไม่ปล่อยให้พลาดโอกาสครับยิงเรียบร้อยครับเก็บไป แบล็กดึงเราเข้าป้อมครับจังหวะนี้ไม่รอดฮะแต่เหมือนมีตายเกิดครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่ง จังหวะนี้เพื่อไม่ให้เป็นภาระเพื่อนฮะจำเป็นต้อง warp กลับฮะ ไดเรกเก็บแกล็กมาได้ฮะตอนนี้เลนกลางก็กำลัง fight หนักครับ ตีมีเราโดนเลียวมาเก็บไปครับแต่เหมือนหยานพยายามจะดันบนฮะ ตอนนี้ก็ลุ้นให้เพื่อนเก็บป้อมครับเรียบร้อยครับเฟนิกเก็บไป ตอนนี้ก็ต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนต่อฮะ
อย่ามาอยู่กับกุ้ง
หยานเก็บป้อมบนไปครับโดนฝั่งตรงข้ามลุมไปครับน่าจะต้องพลีชีพไปฮะ เรียบร้อยครับโดนเรียวมาเก็บไปครับหยานแต่เหมือนว่าไดเรกเราเข้าไปเก็บซิลคืนให้ฮะ จังหวะนี้เฟนิกพยายามคิวเอลสุฮะ เลียวมาพยายามเข้าไปเก็บครับแต่โดนไดเรกสวนฮะไม่รอดฮะเลียวมา จังหวะนี้มีทีมฝั่งตรงข้ามกันอยู่สองตัวฮะ เราก็ได้โอกาสพาคีปมาดันเลนล่างฮะ น่าจะต้องให้ creep ดันสามทางฮะจังหวะนี้ ตรงกลางเฟนิกพยายามยื้อให้ฮะเราก็พยายามเลี้ยง creep ไปฮะ แต่เหมือนว่าเพื่อนจะให้เอา dark ก่อนฮะ เราก็มาดักฮะ
เปิดก่อนได้ปูด
รอเพื่อนครับรอทีม นี่ก็พยายามเช็คสูงไว้ฮะ ให้เขาเห็นเราว่าเราอยู่แถวนี้เพื่อไม่ให้เขามาเอา dark ฮะ อันนี้เหมือนเพื่อนจะเปิด dark แล้วฮะฝั่งตรงข้ามเปิดตามาครับแกล็กพยายามจะดึงครับดึงเฟนิกเราไปฮะเฟนิกกลิ้งหนีออกมาได้ครับจังหวะนี้แก๊กดูด ulti ครับ เราพยายามมาเก็บ dark ก่อนฮะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ต้องไล่แล้ว แกล็กโดด ulti ครับเรียบร้อยครับไดเรกเก็บแกล็กไปได้ฮะ ตอนนี้ก็มาดัก creep ฮะ อันนี้เราต้องพยายามดันล่างช่วยเพื่อนนะเรียวมาเข้ามาเก็บยานนะแต่เหมือนยานจะหนีออกมาได้ฮะ เอลสุพยายามอยู่ในป้อมแล้วก็ skill ดันออกมาฮะ ตรงกลางเพื่อนอ้อมเข้าไปแล้วฮะจังหวะนี้มี creep ฮะ กด skill ใส่แฟดครับเรียบร้อยครับ จังหวะนี้เรียวมะพยายามจัดการครับมีตายเกิดครับเราพยายามยิงเอลสูครับมีตายเกิดทั้งคู่ครับยิงต่อเข้าไปครับ skill มั่วซั่วตัวเหลงอีกแล้วฮะ เรียบร้อยครับไม่มีคนกันครับไม่น่าจะรอดฮะ ก็เกมนี้ก็จบไปฮะ ก็ขอบคุณทีมนะฮะที่ใช้จิตสัมผัสในการคุยกันนะฮะ ก็ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็รับชมนะฮะ นี่ก็เล่น STUART ฮะ carry คุณภาพฮะ เอ็ม วี พี เป็นไดเรกฮะ skill รุนแรงครับ
Nurture magic?
ช่วยได้เยอะเลย
Or did magic create?
นี่ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย